สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์โพสต์คนไทยกันนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า KMMTH หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ ในตัวลิงก์ของ KMMTH ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเฟซโซเชียลมีเดียเลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ
เว็บไซต์ KMMTH จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ 2 ติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ เลือกเป็นบริการของถูกใจโพสต์รูปวิดีโอตรงนี้นะคะ เป็นบริการคนไทยมีตัวตนนะคะ ตัวพรีเมียมเลยค่ะ บริการตรงนี้นะคะก็จะมีตัวไลค์นะคะอีโมจิขอเลือกเป็นตัวไลค์ด้านบนนะคะ 5008 นะคะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์นี้นะคะ กดตรงเวลาก่อนเข้ามานะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 20 ค่ะ ใส่กันไป 20 นะคะ ในราคา 30 บาท กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนๆเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ในด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองหากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ในตัวออเดอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณนะคะ ราคาและตัวลิงก์นะคะ สามารถตรวจสอบได้ตรงนี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน True Money ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอั่งเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์คนไทยก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ เราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KMMKTH ให้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆเติม ยอดให้เพื่อนๆกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดการมองเห็นนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชม อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KMMKTH นะคะ